สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องลอตโต้ วี ไอ พี ย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นแล้วเราก็ต้องมีตัวช่วย ใครสนใจตัวช่วยสนใจโปรแกรมสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าบริการนะคะ สูตรก็คือร้อยบนบวกสิบบนในโปรแกรมได้ได้แบบมีเข้าหลายสูตรมากเลยนะคะ เข้าเยอะมากเลย ปักหน่วยบนก็เข้านะคะ ปัก สิบบนก็เข้า แล้วก็มีอยู่หลายสูตรที่เข้า ใครสนใจก็ ทักแอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะเอาไปต่อยอด เราสามารถจับนะคะจับเอาปักหน่วยบนกับปักสิบบน มาจับมัดคู่กันได้ ซึ่งในโปรแกรมมีเยอะเลยเข้าหลายแบบ แล้วก็หลายสูตรด้วยนะคะ ใครสนใจก็ลองไปศึกษาดูนะคะ เดี๋ยวทักแอดได้เลยเนาะ สูตรในตอนนี้นะคะ สูตรนี้ก็คือร้อยบนบวกสิบบน เล่นปักหน่วยบน ปักหน่วยบนก็คือกดบนรูดหลัง เอาห้าตัวนี้ไปลงทุนรอบที่สิบเอ็ดนะคะ เอาเลขเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งไปเล่นปักหน่วยบน กดบนรูดหลัง จะอยู่ที่ห้าสิบตัว ถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนห้าสิบบาทเราสามารถตัดลดเหลือต้นทุนสักเหลือสักสามตัวไปเล่นก็จะเหลือสักประมาณต้นทุนสามสิบบาทก็ได้นะคะเอาไปต่อยอดได้จะจะลงทุนแบบไหนลองลองพิจารณาพิจารณาดูเนาะเล่นแบบจับมัดก็ได้ปักหน่วยบนจับมัดกับปักสิบบนก็จะได้สองตัวบนแล้วก็ได้สามตัวโต๊ดสามตัวตรงด้วยนะคะแล้วก็เอาไปต่อยอดได้เนาะก็เป็นโปรแกรมใช้ง่ายสะดวกสบายนะคะ เข้ายาวๆเลยนะรอบที่สิบเอ็ดเอาตรงนี้ไปลงทุนนะคะสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมลองคำนวณดูนะรอบที่สิบเอารอบที่เก้ามาคำนวณร้อยบนก็คือศูนย์บวกหลักสิบบนหลักสิบบนก็คือเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนับเพิ่มให้ได้ห้าตัวนะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งรอบที่สิบออกสี่ สาม เก้า หก สามปักหน่วยบนก็คือเก้านะคะเก้าเข้ารอบที่สิบเอ็ดเอารอบที่สิบมาคำนวณร้อยบนก็คือสี่บวกสิบหลักสิบบนก็คือสามได้เจ็ดนะคะตัวเดิมเลยทีนี้เราจะตัดลดต้นทุนเราจะเช็คสามรอบเช่นรอบที่หก เจ็ด แปดเราจะลงทุนรอบที่เก้านะคะปักหน่วยบนรอบที่หกก็คือสองเข้าทำสัญลักษณ์ไว้รอบที่เจ็ดปักหน่วยบนคือห้าทำสัญลักษณ์ไว้รอบที่แปดปักหน่วยบนก็คือแปดเข้าทำสัญลักษณ์ไว้ ทีนี้เราจะลงทุนรอบที่เก้านะคะก็ตำแหน่งไหนที่ไม่เข้าเราจะตัดตำแหน่งนั้นนะคะตำแหน่งที่หนึ่งไม่เข้านะคะตำแหน่งที่สามไม่เข้าแล้วก็ตำแหน่งที่ห้าไม่เข้านะคะก็จะเหลือจากห้าตัวตัดออกสามตัวเหลือสองตัวเอาไปเล่นปักหน่วยบนกดบนรูดหลังจะอยู่ที่ยี่สิบตัวถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนยี่สิบบาท ยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบลบยี่สิบกำไรเจ็ดสิบบาทกำไรเยอะเลยสิ่งที่ตามมาคือความเสี่ยงนะคะแอดแนะนำว่าให้เลือกสุ่มตัดเอาว่าจะตัดตำแหน่งไหนนะคะเลือกสุ่มตัดเอาเนาะเพราะว่า ความเสี่ยงเยอะนะคะตัวตัดออกเยอะเกินไปความเสี่ยงเยอะถ้าเราตัดตำแหน่งที่หนึ่งนะคะรอบที่เก้าออกศูนย์เจ็ดส สี่ หนึ่ง สี่ ปักหน่วยบนออกสี่เนาะถ้าเราตัดตำแหน่งที่หนึ่งเราก็ได้ ถ้าเราตัดตำแหน่งที่สามเราก็ได้ แต่ถ้าเราตัดตำแหน่งที่ห้าคือเลขสี่ก็คือจะไม่ได้นะคะ เลือกสุ่มตัดเอา แล้วก็ดูทุนของตัวเองด้วย ว่ามีมีมีการวางแผนในการลงทุนด้วย ว่าจะเล่นแบบไหน ถ้าอยากได้กำไรก็ต้องเล่นแบบทบนะคะ ทบแบงค์ยังไงเราก็ต้องดูทุนเราด้วย ว่าเราจะเล่นแบบสองบาทสี่ สอง สี่ หก แปด สิบ หรือห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบนะคะ ถ้าหลุดสองรอบพักแปลว่าเลขดิ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบอของนอก หวยนอกนะคะ ก็จะเลขจะไม่ดิ้นนะคะ เลขจะเข้าโปรแกรมนี้ก็จะคือจะจะลงทุนได้ แต่ว่าถ้าแบบยี่กีนี่ก็คือต้องดูจังหวะนะ ดูจังหวะในการลงทุนบางทีก็ มีจังหวะ บางทีก็เข้าบางทีก็หลุดต้องดูจังหวะด้วย แล้วก็มีการวางแผนการลงทุนมีการทบเลขด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอนในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ